สวัสดีค่ะ khongkhwanนะ ก็วันนี้ขวัญก็จะมารีวิวนะคะ ครีมที่ขวัญได้ทดลองใช้เป็นเวลา3อาทิตย์3อาทิตย์ก็คือนานสำหรับขวัญนะ เพราะว่าขวัญค่อนข้างทุ่มเทเลยนะ แบบประมาณว่าแบบคือต้องเสียสละเวลา ประมาณเกือบ1เดือนนะคะ เพื่อรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ ก็มันเป็นแบรนด์ I'm Zkin ตัวนี้อ้าวผิดด้าน มันเป็นเรียกอะไรอะเป็นเซรั่มกับครีมนะคะ ที่มีสารสกัดของดอกซากุระนะขวัญจะพูดทีละตัว เอาเป็นอะไรดีอะ เซรั่มก่อนละกัน เพราะว่าเซรั่มรู้สึกจะใช้แล้วเห็นผลมากกว่าเนาะ เซรั่มตัวนี้ แพคเกจจิ้งไม่กองแกงนะจ๊ะ เพราะว่าเนี่ยแบบค่อนข้างแข็งแรงนะ คือตกไม่แตก จริงๆมันมาในกล่องกระดาษที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก คือมันแบบ คือเขาทำมาเหมือนแบบเขาตั้งใจทำอะเนาะ อ่ะมันพูดถึงผลิตภัณฑ์กันดีกว่านอกเรื่องเยอะแล้ว คือเจ้าตัวนี้มันเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องการกระชับผิว ลด รูขุมขน ขนาดของรูขุมขน แล้วก็ช่วยเขาเรียกอะไรอะฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงขึ้น ลดการอักเสบนะคะ ระคายเคืองของผิวเนาะ อย่างที่ขวัญรู้สึกได้นั่นก็คือใช้แล้วสิวมันลดลง มันลดลงจริงๆนะ คือแบบตอนแรกขวัญเป็นสิวที่คางข้างๆ แล้วก็แก้มแก้มเยอะมากเลยนะคะ คือใช้แล้วมันไม่ได้แบบเหมือนกับว่าทาปุ๊บตื่นมาแล้วสิวหายไป แต่อย่างที่ขวัญบอกคือขวัญใช้ค่อนข้างนานนะ3อาทิตย์ ก็มาเห็นผลในอาทิตย์สุดท้ายเหมือนกันแบบประมาณว่าแบบหน้าฉันมันแบบ สิวมันลดลงเนาะอะไรเงี้ย คือเพิ่งมาสังเกตตัวเองเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีเวลาสังเกตตัวเองขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ขวัญค่อนข้างงานยุ่งเลย แล้วก็แบบใช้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 เช้าเย็นเช้าเย็น แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็คือสิวหายไปแล้ว ก็น่าจะเป็นที่ตัวนี้นี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวอื่นนะคะ อ่ะ พูดเยอะอีกแหละ มาดูเนื้อเลยดีกว่า เนื้อตัวนี้มันค่อนข้างเหลวนะ เหลวมากๆ คือขวัญทาที่ไรนั่นไง จะบอกว่าทาทีไรแล้วมันหยดทุกทีเลยนะคะ คือถ้าเกิดมันหยดลงบนพื้นห้องน้ำนั่นก็คือแบบถ้าเหยียบนั่นก็คือแบบลื่นล้มหัวแตกได้นะ ต้องระวังกันนิดนึงนะ อ่ะ พอถูไปแล้วนะคะ มันก็จะแบบทิ้งความฉ่ำวาวบนมือนะคะ แต่เราไม่ต้องการอะไรความฉ่ำวาวอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็คือเดี๋ยวสักพักมันก็จะซึมเข้าไปนะคะ และมันให้ความชุ่มชื้นในระดับที่ปานกลางขวัญว่าถ้าหน้าแห้งจะรู้สึกว่าใช้แล้วอาจจะไม่พอเหมือนกับว่าจะต้องลงครีมลงนู่นลงนี่ทับเพื่อให้หน้ามันรู้สึกชุ่มชื้นนะคะ แต่สำหรับขวัญที่หน้ามันมาก ก็รู้สึกว่ามันพอแล้วสำหรับตอนกลางวันนะคะ คือขวัญใช้เซรั่มตัวเนี้ยตัวเดียวสำหรับตอนกลางวันนะ อย่างที่บอกก็คือช่วยในเรื่องลดสิวของขวัญยังเห็นได้ชัดนะคะ เรื่องริ้วรอยเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยเห็นผลเนาะ เพราะว่าขวัญไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรอยู่แล้ว ที่เห็นผลอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าผิวมันกระชับมากขึ้น เหมือนเวลาเราออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าต้นแขน ไม่ <laughs> ใช่ต้นแขน ต้นแขนมันกระชับมากขึ้น คือมันไม่มีเนื้อเหลวๆอะค่ะ เหมือนกันที่ขวัญรู้สึกที่หน้านั่นก็คือรู้สึกผิวมันกระชับมากขึ้นเนาะ คือผิวมันจะดูเต็มๆมากขึ้นเวลาเราล้างหน้าเราจะรู้สึกได้นะคะ ก็ชอบมาก ตัวนี้ก็จะใช้จนหมดนะคะ ราคา 1,350 บาท 15 มิลลิลิตรนะ ก็ใช้มาใกล้หมดแล้วแหละ คือยิ่งบีบทำรีวิวเนี่ย ก็เปลืองแล้วนะคะ คือไม่อยากบีบเยอะนะ กลัวมันหมด ต่อมาเป็นครีม ครีมตัวนี้นั่นก็คือมันมีชื่อว่า Brightening Booster นะคะ Brightening Booster Moisturizer นั่นก็คือช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวลด อะไรอะรอยด่างดำบนผิวด้วยนะคะ ก็ที่เหลือคุณสมบัติก็จะคล้ายๆเจ้าตัวเซรั่มนะคะ แล้วตอนนี้บีบออกมา มันก็จะเป็นขวดปั๊มๆอย่างเงี้ยนะ คือเรากดปุ๊บ แล้วครีมก็จะพุ่งออกมา มันจะไม่ได้พุ่งอะไรขนาดนั้นหรอก คือขวัญ over acting นะคะ อ่ะ พอปาดครีมมันก็จะเห็นเป็นสีขาวขุ่นหลายๆคนอาจจะคิดว่าเนื้อมันหนามากนะคะ คือตอนแรกที่ขวัญได้มาวันแรกแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องหนามาก แล้วมันก็จะต้องซึมยากมากแน่ๆที่ฉันต้องทาแป้งทับหรือเปล่า แต่ไม่เลยนะคะ คือ พอเกลี่ยแล้วเนี่ย เห็นปะมันหายไปเลยนะ ความขุ่นๆของครีมหายไป และมันก็จะ คล้ายๆเจ้าตัวเซรั่มนะ มันก็คือจะฉ่ำๆแบบเนี้ย แล้วพอเราลูบไปสักพัก มันก็จะหายไป คือถามว่ารู้สึกว่ามันหนึบหนับไหม มันก็หนึบหนับในระดับหนึ่งในระดับที่ขวัญโอเคกับมัน คือมันไม่ได้หนึบถึงขนาดที่ว่านอนบนหมอนแล้วแบบหน้าติดหมอนนะ <laughs> เคยเป็นไหม คือขวัญแบบเคยเป็นเวลาใช้บางตัวที่มันแบบ เนื้อมัน texture มันหนามาก มันชุ่มชื้นมากเกินไปจนขวัญนอนไม่ได้ต้องไปล้างออกนะคะ เจ้าตัวนี้ไม่นะคะ แต่ขวัญก็ยังใช้แค่ก่อนนอนอยู่ดี เพราะรู้สึกว่าใช้ตอนกลางวันเนี่ย เรารู้สึกว่าเมคอัพมันเยอะ เพราะขวัญเป็นคนหน้ามัน รู้สึกมันจะให้ความชุ่มชื้นมากเกินไปนะคะสำหรับใครที่หน้าแห้งขวัญแนะนำเลยนะคะ เป็นตัวครีมนะ หรือจะใช้เซรั่มควบคู่กันไปก็ได้ ตอนกลางวันขวัญจะใช้เซรั่ม ตอนกลางคืนขวัญก็จะใช้ เป็นครีมนะคะ คู่กับเซรั่มนี่แหละ ทาเซรั่มก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมนะ เจ้าตัวครีมตัวนี้มีราคา 1,050 บาทนะคะ 30 กรัมนะ ก็ใช้ได้นานพอสมควรนี่มันก็ใกล้หมดแล้วแหละ แทบจะควักออกมาใช้แล้วนะคะ ก็ใช้ได้เกือบเดือนนะเดือนขวัญคิดว่าใช้ได้เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนถ้าคนประหยัดนะ แต่ขวัญไม่ประหยัดไง ขวัญก็แบบบีบๆใช้ทาหน้าทาคอทาแขนอะไรเงี้ย คือมันเหลือมันก็เอามาทาแขนไม่ได้หมายความว่าขวัญปั๊มมาทาแขนนะคะ ก็วันนี้ก็แค่นี้เนาะมารีวิวเอาแค่เนื้อเนาะไม่เอาน้ำไม่อยากพูดเยอะนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูนะ คือขวัญใช้แล้วไม่แพ้ก็เป็นการการันตีได้ในระดับหนึ่งแล้วว่า ผิวแพ้ง่ายจะไม่แพ้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่แพ้ 100% นะ คือขวัญอยากจะให้ทุกคนลองใช้จริงๆ คืออย่าเชื่อขวัญมาก คือให้ขวัญเป็นคนแบบ มาเหมือนมาโฆษณาว่ามันมีตัวนี้อยู่นะว่าแล้วมันก็ใช้ดีเลยสำหรับคนผิวแพ้ง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่า คือจะต้องซื้อตามทุกตัวนะคะก็คือลองใช้วิจารณญาณของตัวเองดูนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีพื้นฐานผิวหน้าไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะแพ้ บางคนอาจจะไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าพยายามจะทำคลิปมากขึ้นกว่านี้เนาะ ก็ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย